สำหรับลุยสวนจุดเริ่มต้นก็คงเป็นตอนที่ผมอายุ สิบสี่ ปีครับ ตอนนั้นก็เป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็มีโอกาสได้ทำไร่ทำสวนทำนา เราก็เลยเข้าไปเห็นปัญหาของเกษตรกร ตั้งแต่ตรงนั้นเราได้เห็นถึงว่าการทำงานของเขา ซึ่งทุกวันนี้เกษตรกรก็ยังมีรายได้เท่าเดิม ผมเห็นปัญหาตรงนั้นแล้วผมคิดว่าเราต้องแก้ไขแล้ว ผมเริ่มที่จะหานวัตกรรมใหม่ๆ เรียนรู้ โดยใช้เวลา แปด ปีครับ ในการฝึกทักษะต่างๆ ทั้งการเขียนโค้ด ตัดต่อวิดีโอ ทำ present ทำธุรกิจ จนไปหาความคิดใหม่ๆ แล้วผมพอได้มาเจอเพื่อนครับ แล้วมันยิ่งทำให้เรามีพลังมากขึ้น แนวคิดของเราชัดเจนขึ้น เราเริ่มจากการแก้ปัญหาเล็กๆครับ แล้วก็มองไปถึงองค์รวมในปัญหาใหญ่ๆ แล้วเราคิดว่าเราจะใช้นวัตกรรม เช่น Application เนี่ยเราเอามาใช้กับตัวโปรเจกต์ของเรา โดยที่เป็นศูนย์กลางในการแก้ไข และมีการบูรณาการเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามา และมันเป็นเหมือนความฝันของผมครับ ผมอยากจะเห็นเกษตรกรมีรอยยิ้มมีรายได้ คือทุกวันนี้เขาก็ยังลำบากอยู่ และผมเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วันนี้ ตลอด แปด ปีมาผมไม่เคยท้อเลย เพราะผมเชื่อว่าทุกวินาทีที่เรายังทำไม่เสร็จเนี่ย เกษตรกรไทยยังลำบากอยู่ และผมเชื่อว่านี่คือพลังที่ทำให้ผมยังลุกขึ้นสู้อยู่ทุกวัน และผมเชื่อว่านวัตกรรมนี้จะเข้าไปช่วยเกษตรกรทั้งประเทศครับ
จุดเริ่มต้นของผมกับโครงการลุยสวนนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งเขาพูดกับผมเป็นประจำเลยว่าเขาเนี่ยอยากที่จะกลับไปดูแลครอบครัวของเขาทำการเกษตรอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาก็พยายามครับที่จะศึกษาหาความรู้ต่างๆ เป็นเวลาระยะเวลาหลายปีเลย ที่เขาได้พยายามเรียนรู้เรื่องราวของ Application เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเป็นเหมือนการจุดไฟให้กับผม ตัวผมอ่ะก็เคยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่ให้มันดีขึ้น จนมาผมได้มารู้จักกับเพื่อนเนี่ยเราก็ได้ร่วมมือกันนะครับ เรามองเห็นปัญหาแบบคล้ายๆกันว่าเกษตรกรไทยทุกวันนี้ ปัญหาหลักเลยเกิดจากความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นจากการที่ถูกกดขี่จากพ่อค้าคนกลาง การที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าการที่เขาไม่มีช่องทางในการทำมาค้าขาย เราก็เลยได้คิดว่านวัตกรรมที่เราคิดเนี่ยช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร มีช่องทางทำมาหากิน เราจึงได้นำเทคโนโลยีครับต่างๆ ในปัจจุบันที่ไม่ว่าจะเป็น Smart Data Link Smart Sensor นะครับเข้ามาช่วยวัดเรื่องของคุณภาพสร้างมาตรฐานให้กับสินค้าเกษตร ในอนาคตเนี่ยเรามองว่าสินค้าเกษตรไทยเนี่ยจะต้องไม่แพ้สินค้าเกษตรของนานาชาติ เราจะพัฒน ศักยภาพการส่งออกไปสู่ระดับสากล นั่นคือสิ่งที่เราหวังไว้อย่างสูงสุดครับ
โอเคครับคุณลุงขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยมือของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เกิดจากเราต้องร่วมมือกัน ช่วยกันสานฝันของเกษตรกรให้เป็นจริง และคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้ามาสู่อิสรภาพทางการเกษตรกับลุยสวน
และตอนนี้นะครับทีมของเราก็ได้เข้าสู่รอบ สิบห้า ทีม ซึ่งเป็นช่วงโหวตอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆเข้ามาโหวตให้กำลังใจของทีมเรา โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท htkl ดอท อินโฟ และเลือกทีม Luisuan Application htkl สิบสี่ แล้วเจอกัน ลุยสวน